หวังดีกับคนอื่นแต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่รับความหวังดีหรือการหวังดีที่เราทำดีไปนั้นปรากฏว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราคิดซึ่งบางท่านเองก็หวังดีกับคนอื่นต่างๆนานาหวังดีกับคนใกล้ตัวคอยตักเตือนคอยบอกคอยสอนแต่ว่าสิ่งที่พูดออกไปหรือกระทำออกไปก็กลายเป็นว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเขาซึ่งหลายๆท่านเองก็อาจจะคิดมากในเรื่องนี้และหลายๆท่านเองก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าก็สงสารคนที่เราเตือนหรือไปหวังดีกับเขาเพื่อให้เขานั้นได้เห็นข้อบกพร่องหรือได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรทำต่างๆที่จะนำพาชีวิตของเขาเองไปสู่ในทางที่ไม่ดีเพราะหลายๆท่านเองนะครับก็อาจจะได้สามีที่เอาแต่ใจตัวเองทำตามความคิดของตัวเองโดยที่ไม่เห็นความเดือดร้อนของคนอื่นไม่เห็นความทุกข์ของคนที่อยู่ด้วยซึ่งหลายๆท่านเองที่เป็นภรรยาอยากให้สามีได้ดีอยากให้สามีเห็นในสิ่งที่บกพร่องก็อาจจะตักเตือนอาจจะคอยห้ามหรืออาจจะคอยบอกแต่ว่าการที่เตือนการที่บอกนั้นภรรยาเองก็อาจจะพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่น่าฟังซึ่งก็อาจจะเป็นเหตุปัจจัยทำให้สามีนั้นเกิดความไม่ชอบเกิดความไม่เห็นด้วยหรืออาจจะเกิดการเกลียดเกิดการโมโหภรรยาได้ฉะนั้นการที่ภรรยาคอยเตือนคอยสอนก็เลยไม่เป็นผลบางทีก็ยิ่งทำให้ทะเลาะกันหรืออาจจะเกิดการเกลียดกันเกิดการโมโหกันมากขึ้นหรือแม้แต่บางท่านเองที่มีภรรยาก็อาจจะหวังดีกับภรรยาคอยบอกสอนคอยเตือนหรือคอยตำหนิแต่คำพูดที่สามีพูดไปนั้นก็อาจจะเป็นคำที่ไม่สุภาพอาจจะเป็นคำที่ไม่ไพเราะนักก็อาจจะทำให้ภรรยานั้นไม่ชอบใจเกิดความโมโหเกิดความเกลียดเกิดความโกรธได้ก็นำพาให้ชีวิตคู่ต้องมาทะเลาะกันเพราะว่าไม่ยอมรับคำตักเตือนไม่เห็นด้วยที่สามีคอยเตือนคอยตำหนิหรือคอยบอกคอยสอนว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับสามีภรรยาที่ทะเลาะกันหรืออาจจะมีปากเสียงกันหรืออาจจะเลิกรากันด้วยเหตุผลในการที่อีกฝ่ายนั้นคอยบอกคอยสอนหรือคอยตำหนิติเตียนแต่ที่ทำไปเพราะความหวังดีแต่อีกฝ่ายนั้นก็อาจจะไม่เข้าใจไม่เห็นด้วยซึ่งการไม่เห็นด้วยนี้ก็อาจจะเพราะว่าสนิทสนมกันอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ด้วยกันนานก็คืออาจจะรู้นิสัยใจคอกันมากขึ้นพออีกฝ่ายนั้นคอยเตือนคอยบอกคอยสอนก็อาจจะไม่ยอมรับฟังก็เป็นเหตุปัจจัยที่นำพาให้เกิดการทะเลาะกันเกิดการพูดจาหยาบคายให้กันและกันแล้วก็ด่าว่ากันทั้งที่อีกฝ่ายนั้นก็อาจจะหวังดีแต่การหวังดีเวลาพูดไปก็อาจจะพูดด้วยคำที่รุนแรงหรืออาจจะพูดไปในคำที่เชิงดูหมิ่นก็อาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นเกิดความไม่ชอบใจ เกิดความไม่พอใจได้ ฉะนั้นหลักในการพูดนั้นก็สำคัญอย่างมาก เหมือนที่พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า ถึงแม้ว่าเรื่องที่เราพูดนั้นเป็นเรื่องจริง เรื่องแท้ และก็เป็นคำพูดที่ประกอบไปด้วยประโยชน์ และเป็นคำพูดที่คนทั่วไปก็ชอบ แต่ถ้าไม่ถูกกาลเทศะมันก็จะมีโทษได้ ฉะนั้นถึงแม้ว่าเราเองจะตักเตือนด้วยความหวังดี เราพูดไปก็เป็นคำจริงเป็นเรื่องจริง และการตักเตือนของเราแก่ผู้อื่นก็เป็นคำพูดที่มันมีประโยชน์ แต่การพูดของเราถ้ามันไม่ถูกกาลเทศะ คืออยู่ในช่วงที่เขาอาจจะไม่ยอมรับฟังเรา เขาอาจจะไปสนใจอย่างอื่นอยู่ ฉะนั้นเรื่องที่เราเองจะพูดกับเขา หรืออาจจะเตือนเขาหรือบอกเขาหรืออาจจะตำหนิเขา หรืออาจจะแนะนำเขา เมื่อพูดในโอกาสที่ไม่เหมาะ มันก็เลยเป็นชนวนเหตุนำพาให้เกิดการทะเลาะกันเกิดปากเสียงกัน เพราะว่าอีกฝ่ายนั้นไม่ยอมรับ